เออสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming อีกครั้งนะครับ เมื่อคู่แข่งปีนี้มันตึง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า Battlefield หก รอบนี้ปีนี้มาแรงมากๆนะครับผม จากผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับใน beta ที่ผ่านมานะครับทำให้ ยอด Pre-order อะไรต่างๆเนี่ยแทบจะแซง cod หมดเลย ซึ่ง ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับปีนี้ ซึ่ง Call of Duty เนี่ย Activision Treyarch นะครับผม ก็ต้องทำไปสักอย่างแล้วนะครับหนึ่งใน leak นะครับข่าวลือที่ ล่าสุดที่มีมานะครับผม ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลย ถ้าเขาทำได้จริงนะ นั่นก็คือ Treyarch จะผลักดันให้ไม่มี lobby disbanding นะครับ lobby disbanding คืออะไร lobby disbanding ก็คือ เวลาที่เราเล่นจบแล้วเนี่ย โดยปกติแล้ว ซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ภาค สองพันสิบเก้า อ่ะห้าปีได้แล้วมั้ง เออ เวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บ มันจะแตกล็อบบี้เลย แล้วเราจะต้องหาห้องใหม่ อืม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นภาคสุดท้ายก่อนที่จะเป็นมันก็คือเป็นภาค Black Ops สี่ เวลาเราเล่นปุ๊บ ก็คือเรียกได้ว่าถ้าเราไม่ออกจากล็อบบี้เนี่ย เราอยู่กับ คนอีก สิบเอ็ด คนได้ทั้งคืนเลย ถ้าสมมติเขาไม่ออกด้วยนะ กลายเป็นว่าถ้าเราเจอใครที่แบบตึงๆ หรือเจอโจทย์เนี่ย ใครออกก่อนนี่แทบจะเรียกได้ว่าแพ้เลยนะ <laughs> เออ แต่อันเนี้ยคือมันแตกล็อบบี้เว้ย เออ แล้วก็ คนก็แบบ request กันแบบเยอะแยะมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ทำ นะครับ อันนี้สาเหตุจริงๆเลย ทุกคนน่าจะที่เล่นเยอะๆ น่าจะทราบอยู่นะครับว่าเป็นเพราะ sbmm การที่จะทำแบบนี้คือมันต้องการจะจับเราไป match กับ คนที่ฝีมือใกล้เคียงกันหรือเก่งกว่าหรืออ่อนกว่าขึ้นอยู่กับ performance ของเรา ซึ่งอันนี้มันเป็นระบบที่เชี่ยมากนะครับ มันคือระบบหนึ่งที่แบบ favor sbmm อย่าง ที่แท้ true เลย เออ คราวนี้ถ้าสมมติว่า ต่อให้ sbmm อยู่ในอยู่ในระดับปกติแล้วแล้วไม่มีเอ่อ lobby disbanding ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการ nerf sbmm อย่าง อย่างอย่างแน่นอนเลยนะครับผมซึ่งอ่าตอนนี้จากข่าวหรือที่ออกมาเนี่ยนะครับผม ก็ อ่ายังตอนนี้ยังมันยังเป็นแบบเลเวลข่าวลืออยู่นะยังไม่ยังไม่ได้มีการ confirm แต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าเอ่อจากที่ผมดูมาเนี่ยก็ได้ข่าวว่า อ่าอันนี้มันเหมือน Treyarch เขาเป็นคนผลักดัน เออ Treyarch เขาเป็นคนผลักดัน แต่ว่า ไม่รู้นะมันจะได้ผลหรือเปล่า เพราะจริงๆเนี่ยตอนสมัย Modern Warfare สาม มันก็เกิดก็มีข่าวแบบนี้มาเหมือนกัน ก็คือเรื่องของ lobby disbanding อะไรเงี้ย เออแล้วก็เรื่องของ sbmm ที่ทาง Sledgehammer เขาออกมารับปาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วจนเกมออกมา จนเกมแบบจบไปนานแล้ว ก็ยังไม่เห็นมี อะไรนะ จนถึงตอนนี้ก็เดาว่าเอ่อ Activision น่าจะอยากจะคงไว้เพื่อ sbmm และก็เพื่อทำให้แบบ เขาเรียกอะไรวะ คงทำให้มีคนเล่นเรื่อยๆอ่ะ เออเขาเรียกว่า คือเขาเชื่อว่าการทำแบบเนี้ย รวมถึง sbmm เนี่ยมันทำให้เกิด player retention rate ที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือมีอัตราการเล่นของคนที่มากขึ้น เอาจริงๆมันก็จริงนะ อืม ประสบการณ์ตรงเลยผมเล่น ถ้าสมมติว่าผมเจอไก่ห้าตาเนี่ย ผมเล่นอีกสามตาผมก็เลิกแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าผมเจอตึงเนี่ย มันมีโอกาสที่ทำให้ผมเล่นเยอะกว่าเดิมเป็นสองเท่าถึงสามเท่านะอันนี้ส่วนตัวผมนะ อันนี้คือสิ่งที่มันทำ อืม แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นก็อาจจะ ไม่รู้มันจะทำมันจะมีผลกระทบเรื่องของ อ่า player retention หรือเปล่านะครับ แต่เอาจริงๆ การที่มันเป็นแบบนี้ถึงทุกวันเนี่ย เหมือนที่ผมบ่นมาหลายๆคลิปอะแม่ง brain rot นะแบบ มันเออเอาเราไปขึ้นอยู่ใน roller coaster เดี๋ยวบางทีก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ สักพักหนึ่งอ่ะ drop มาเพราะว่าเจอตึงๆ คือมันทำให้เรารู้สึกแบบ มันเล่นกับจิตใจเรา มัน manipulate เราอะเออ ถ้าส่วนตัวผมแบบผมอยากให้มันมี lobby disbanding เออ เพราะเอาจริงๆ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ซื้อ skin อะไรแม่งเลยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ happy ไง แล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็เป็นอย่างนั้น ยิ่งถ้าสมมติว่าเราไป เราถูกเปิดโลก อ่ะที่ผ่านมาเนี่ย ผมโดน Battlefield หก เปิดโลกหนักมาก คือ Battlefield หก เนี่ยมันไม่มีmoment นี้เลยเว้ยแบบ sbmm performance อะไรเงี้ย คือมันมี sbmm ในระดับหนึ่ง คือผมเล่นผมก็เจอตึง แต่ผมกลับ happy นะครับผมผมกลับ happy เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่ผมสามารถจับทางเกมได้หรืออะไรเงี้ย คือแม่งแบบสนุกยาวๆอ่ะ เออ ในขณะที่ไอ้ Call of Duty มันไม่ใช่ไง มันมันปั่นไง manipulation ฉะนั้นการมาของ lobby disbanding ไม่ใช่การมาของ การมาของ lobby disbanding การไปการจากไปของ lobby disbanding เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมในฐานะคนเล่น Call of Duty แบบเป็น hardcore fan อย่างผมเนี่ย ผมบอกผมผมบอกเลยว่าอาจจะเป็น game changing ก็ได้นะ ถ้าแม่งลด sbmm สักหน่อยหนึ่งให้มันแบบสุ่มออร์แกนิกตาม ping มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยกเลิกการ lobby disbanding นั่นหมายความว่าผมสามารถถ้าผม happy กับ lobby นี้ ping ดีอะไรดี ผมสามารถอยู่กับมันได้ยาวๆ จนจนจนกว่าจะแบบห้องมันจะปิดหรือว่าจนกว่าจะแบบเน็ตหลุดหรืออะไรเงี้ยเลย ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมคุณผู้ชม อืม ก็ยังไงก็ตามแต่นะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตาม กันต่อไปว่าตอนเล่น beta อะไรเอาเอาอย่างเงี้ยเอาตอน beta เนี่ยเดี๋ยวคอยดู ถ้าสมมุติว่า lobby disbanding หายไปตอน beta ผมว่าอาจจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้คนแม่งก็เหนื่อยหน่ายกับเอ่อ Call of Duty มากเหลือเกินนะครับผม แล้วก็ไหนจะเรื่องที่ไอเทมที่เราซื้อไปเนี่ย แม่งไม่โอนไปภาคต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยกเลิกเพราะว่าเอ่อมันโดนมันโดนโดนเรื่องอะไรวะ เรื่อง skin แบบ goofy อะ skin แบบอะไรก็ไม่รู้อะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะไอ้ skin การ์ตูนทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย เออ อืม ก็ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เขาก็เลยไม่ออกมา carry forward ละสำหรับตัว skin แต่เอาจริงผมว่ามันได้มันมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ มันทำให้คนไม่ซื้อ skin เลย อืมผมเนี่ย Battle Pass อะไรเงี้ยผมเล่นให้ได้เหรียญฟรีแล้วผมก็ไปละ เออ รอภาคใหม่อะไรอย่างงี้อ่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกมาหน่อยว่ามองยังไงบ้าง อืม โอเคผมวันนี้ก็คลิปประมาณนี้ครับผม แค่จะมาแชร์ข่าวนี้เฉยๆนะครับ ก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็ Arc TJX ไปแล้วครับ โอเค ถ้าหากชอบคอนเทนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าอยากให้ลงอะไรเพิ่มๆอีก ให้ลงถี่ๆขึ้นอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ